All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight. 'Cause I want.
กราบสวัสดีมิตรหมอแก่นแฟนหมอกล่องพี่น้องบลัมกระเทยนำทอมพอมนะครับ กลับมาเจอเจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องลองไปดูหลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งเลยนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับเราจะพาไปที่ไหนไปทำอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังพาทุกคนเดินทางไปที่ ร้าน Pi Coffee นะครับ ที่ถนนเหล่านาดี หลังสนามกีฬากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ร้านกันครับ ชอบ กำลังไปไหนคะ
กำลังมาที่ร้าน Pi Coffee ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ เคยมาครั้งหนึ่ง จะบอกว่าถ้าคนที่ชอบกินกาแฟแบบพวกกาแฟโซโซอะไรนะ เป็นโซยุเป็นอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมาก ชอบสั่ง black coffee orange โชยุ <laughs> ตอบแบบทีละประโยคอร่อย ถ้าชอบกินกาแฟแนะนำนะคะ
ลาเต้ มัทฉะลาเต้ เป็นเป็นเป็นเมนูที่แบบชอบที่สุด ถ้าร้านไหนก็ต้องสั่งมัทฉะลาเต้
ร้าน Pi Coffee นะครับ ใช้โทนสีขาวเป็นสีหลักนะครับ ตัดกับไม้สีอ่อน ทำให้บรรยากาศดูนุ่มนวลอ่อนละมุนมินิมอลสุดๆไปเลยครับ ส่วนภายนอกร้านนะครับ จะเป็นสวนสีเขียว ซึ่งมีตัวอาคารสีขาวแฝงตัวอยู่กลางสวนนะครับ ทำให้บรรยากาศดูร่มรื่นมากเลยครับ แม้แต่ช่วงกลางวันแดดอาจจะแรงไปนิดนึง แต่ก็ยังให้ความรู้สึกร่มรื่นอยู่นะครับ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย แต่ละมุมหาทำได้ทั้งนั้นเลยครับ ใครอยากได้มุมไหนทำได้ทั้งหมดเลยจ้า
ทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่วันนี้คุณแม่มาเที่ยวนะคะ มาร้านกาแฟมาถ่ายรูป
ตอนนี้นะครับออกจากพายคาเฟ่มาแล้วนะครับ ร้าน Pi Coffee เราพาคุณแม่มาช็อป แต่ว่าไม่ได้ถือกล้องขึ้นมาก็ใช้เป็นกล้องมือถือถ่ายนะครับ คุณแม่ก็ซื้อของเตรียมให้น้องซีเกม แล้วคุณแม่นางก็ได้เครื่องซักผ้าใหม่เป็นเครื่องที่สามงงมาก งงมาก บ้านนี้อยู่กันสองสามคนเครื่องซักผ้าสามเครื่องไม่พอใช้ งงไหม งงนะ เดี๋ยวไปดูว่านางจะซื้อแบบไหนอะไรยังไง ได้ยังล่ะแม่ เครื่องซักผ้าลดราคาหมื่นหนึ่ง จะไปเหลืออะไรล่ะ สบายใจยังแม่ พอแค่นี้เนาะ จะสองหมื่นแล้วเนาะ หลังจากเมื่อกี้ที่ได้เครื่องซักผ้ามาแล้ว นางก็อยากได้ทีวีต่อจ้ะ เดี๋ยวไปดูทีวีต่อแล้วดูว่าจะได้ไหม แต่บ้านไม่มีที่ไว้ของแล้วนะ ไม่มีที่ไว้ของแล้วนะอยู่บ้านน่ะ แต่ก็อยากได้ทีวีก็งง เดี๋ยวไปดูนาง ตอนนี้นะครับเราออกจาก ซุปเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วนะครับ ก็ กำลังจะเอาของไปใส่รถ คุณแม่ก็ช็อปหนักมากหมดไปเกือบเกือบสองหมื่นแต่ไม่ได้อะไรเลยนอกจากเครื่องซักผ้ากับของน้องซีเกมนะครับ มาซื้อของให้น้องซีเกม เอาเลยรถแล้วล่าสุด เดี๋ยวเอาของใส่รถก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันพอดี ป๋ากับพี่ชอบไปรอที่ร้านข้าวละ จะไปเปิดแอร์รอเลยแม่ไปร้อยเปิด
Thousand years later.
ตอนนี้นะครับเราพาทุกคนเดินทางมาอยู่ที่ ศรีนานวลนะครับ สาขากังสดาลขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวจะมาดินเนอร์ที่นี่นะครับ ก็ดินเนอร์ Business Talk นะครับ กับ The Gang เดิมนะครับ ก็เป็นไลฟ์สไตล์เป็นเรียลิตี้วันหนึ่งว่าไปไหนกันมาบ้างนะครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปในร้าน นี่
ก็นึกว่าคนจะเยอะเธอเข้าไปก่อนนะเขาไปเข้าห้องน้ำก่อน
มากับคุณแม่ จิบน้ำชาแล้วหนึ่ง ไม่ไหวแล้วหนึ่ง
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 จิบน้ำชาเก่ง
ไม่ไหวตั้งแต่ไปหาหมอแล้วจ้าไห้แล้วสั่น
เวลาผ่านไปสักพัก เริ่มนั่งเล่นโทรศัพท์แล้วแต่ละคน ไม่ค่อยมีใครสนใจอาหาร คุณแม่จะหลับแล้ว เล่นมือถือกันแล้ว อาหารอร่อยมาก ยั่วมาก ตอนนี้นะครับทานข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็เลยจะ มาปิดคลิปบนรถนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไป hang out กันต่อนิดหน่อยนะครับ hang out อีกแล้ว ทุกทริปต้อง hang out มันเป็นวัฒนธรรมเป็นความชอบส่วนบุคคล นะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากช่องลองไปดูด้วยนะครับ ก็จะพยายามมาอัปเดต แล้วก็มาลงคลิปเรื่อยๆ ใครที่คิดถึงพี่ปุ๋ยพรทิพย์นะครับ ชื่อใหม่ก็คือพี่คีรีน หรือว่าคิดถึงคุณแม่บะหมี่ทาประไพพันธ์ ก็ฝากกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ก็จะมาอัปเดตชีวิตพวกเขาเหล่านี้นะครับอ่าเรียกว่าสาวแรกรุ่นให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.